สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเครื่องเล่น Android เก้า นิ้วตรงรุ่นในรถ D-Max นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองศูนย์ X Series นะครับ ตัวนี้มีหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ พร้อมหน้ากากนะครับ อันนี้ยังไม่ไม่ได้ประกอบนะครับ หน้ากากเข้ากับตัวรถเลยนะครับ อ่า ความชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือ Full เอช ดี นะครับ ตัวนี้จะมีแรมอยู่ที่ สอง รอม สิบหก ครับ เพียงพอต่อการใช้งานเบื้องต้น การใช้งานก็จะมี อ่า ก็จะอย่างแรกก็จะมีวิทยุนะครับ วิทยุ วิทยุนี้สามารถควบคุมผ่าน อ่า คอนโทรลพวงมาลัยได้นะครับ เพราะว่าของเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ แล้วก็จะมี อ่า เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ มาที่หน้าแอปนะครับ จะมี อ่า ปรับจูนเสียงนะครับ เปิดความดังได้นะครับ เพิ่มความดัง มีบลูทูธ เล่นไฟล์เพลงต่างๆนะครับ โดย อ่า เครื่องเล่นก็จะมี อ่า ช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้แล้วนะครับ อ่า หน้าต่อไปก็จะมี อ่า Google Chrome Netflix ดู Netflix นะครับ Google Map นะครับ เข้ามาโหลดเพิ่มใน Play Store ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็เล่น YouTube นะครับ เดี๋ยวเรามาที่หน้านี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกเพลงนะครับ อ่า สักเพลงนะครับ
อากาศจะร้อนแค่ไหนแค่ใช้ Dove Micellar Fresh Nourishment ผมนุ่มหอมนานข้ามวันลดอับชื้น
เดี๋ยวเรามาดูความคมชัดของ จอตัวนี้กันนะครับ อยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบพี นะครับ
ช็อปสนุกสุขเต็มสิบเซลล์ใหญ่วันเกิด สิบ ปี Lazada
ดูว่าตาก็รู้เธอมีอะไร แต่ฉันคงไม่อาจทำ
มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ กด หนึ่งพันแปดสิบพี
เธอได้เหมือน
นะครับแล้วก็
เดิม
ให้ อ่า เครื่องเล่นประมวลผลนะครับ
เห็นว่าตาที่ฉันเคยสัมผัส แต่ฉันคงไม่อาจทำให้มันเป็นเหมือนเดิม เมื่อเราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่ แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เล
หน้าจอคมชัดนะครับ
เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันต้องเข้าใจ
ดูได้
ว่าฉันคงไม่กลับไป เป็นดังเหมือนเดิม มันทำ
ครับ ก็ขอการจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาทาง inbox หรือว่าติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ขอบคุณครับ